ขีดขีดสตาร์ทเบลคัมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโตอิลิตวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดยานเกราะแห่งยุคอนาคตที่บอกเลยว่าแค่ชื่อก็ทําให้รู้สึกถึงความโหดแบบสุข,ขีดดูมเลเวียทาน X2026 รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดข,ของประเทศไทยที่ถูกออกแบบมาสําหรับสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ ดูมเลเวียทาน x 2026เป็นการพัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์มเดิมของดูมเลเวียทาน t 8 8แต่ถูกอัปเกรดทั้งในด้านระบบอาวุธกลไการเคลื่อนที่และเทคโนโลยี ai ขั้นสูงทำให้กลายเป็นรถถังที่ไม่ใช่แค่ทรงพลังแต่ยังมีความฉลาดเหมือนสมองกลเคลื่อนที่ตัวถังของดูมเลเวียทาน x สร้างจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์เกรดทางการทหาร เพื่อให้มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง18%แต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับป้องกันการจอดทะลุจากหัวรบปืนใหญ่ขนาด155ม mm, ิลลิเมตรได้อย่างสบายตัวกระอบมีการเคลือบด้วยนาโนเซรามิกซึ่งช่วยสะท้อนพลังงานจากหัวรบพลังงานสูงรวมถึงระบบกรอบแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ Active Defense ที่สามารถทำลายกระสุนหรือจรวดนำวิถีก่อนถึงเป้าหมายได้ ระบบอาวุธหลักของโดมเลเวียทาน X คือปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรลการขนาด140มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงได้ไกลกว่า10กิโลเมตรพร้อมเจาะกราดได้เกือบทุกรูปแบบนอกจากนั้นยังมีป้อมปืนรองแบบหมุน360องศาขนาด30มิลลิเมตรติดตั้งระบบ AI ตรวจจับและกำจัดภัยคุกคามรอบคันได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือระบบ AI สังการหลักของโดมเลเวียทาน X 2026ถูกพัฒนาขึ้นร่วมกับศูนย์วิจัยปัญญาประดิษฐ์ของไทย โดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมที่สามารถเรียนรู้จากสภาพสนามรบวิเคราะห์ข้อมูลทันทีและตัดสินใจหลบหลีกหรือโจมตีได้เอง AI ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับรถถังคันอื่นเพื่อท,ทำงานแบบฝูงและสามารถสื่อสารกับหน่วยโดรนทางอากาศเพื่อวางแผนการโจมตีจากหลายมุมด้านความเร็วและความคล่องตัวดูมเลเวอทาน X ใช้ size, เครื่องยนต์เทอร์โบดิเซลแบบไฮบริดที่ให้กำลังสูงถึง2,000แรงมา้าสามารถเร่งความเร็วจาก0ถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน6วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้ และยังสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้เป็นระยะทางกว่า50กิโลเมตรทำให้สามารถรอบเข้าโจมตีโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนศัตรูช่วงล่างของดูมเลเวียทนัน X ใช้ระบบการสะเทือนอิสระพร้อมระบบปรับความสูงได้อัตโนมัติตามภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทรายก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ลิดาราและกล้องอินฟราเรดรอบคันทำให้สามารถตรวจจับสิ่งผีดขวางและเป้าหมายในระยะไกลได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ห้องควบคุมภายในถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบล้ำสมัยด้วยจอสัมผัสแบบ HUd รอบตัวระบบสังการด้วยเสียงและบอกแบบ0 r o G ที่ลดแรงสะเทือนจากการยิงและการเคลื่อนที่อย่างรุนแรงนักขับและคนปืนสามารถมองเห็นภาพสนามรบได้แบบ360องศาผ่านแว่นตาสเสมือนจริง VR ที่ซิงกับกล้องรอบคันแบบเรียวไทม์อีกจุดเด่นของ Doom Leviathan X คือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองเบื้องต้นผ่านระบบนานบอทเมื่อได้รับความเสียหายเล็กน้อย ระบบจะปล่อยนาโนบอทเข้า no ไปเชื่อมรอยร้าวหรือเติมเต็มชั้นกรอบทําให้สามารถอยู่ในสนามรบได้นานยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องถอยกลับฐานการออกแบบภายนอกของดูมเลเวียทาน X 2026ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ประหลาดเหล็กที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าไฟหน้าแบบเล็สสีแดงเพลิงให้ความรู้สึกดุดันระบบปล่อยควันคลางตัวแบบอัตโนมัติรวมถึงลำโพงเสียงสังเคราะห์ที่สามารถปล่อยคลื่นเสียงรบกวนศัตรูในระยะไกลให้เสียสมาธิ ดูมเลเวียทาน X ได้เริ่มเข้าประจำการในหน่วยรบพิเศษของไทยแล้วในปี2026โดยมีแผนจะประจำการเต็มรูปแบบในกองพันยานเกราะของกองทัพภายในปี2027ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของเทคโนโลยีอาวุธไทยที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลกและอาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับรถถังในอนาคตของหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียเมื่อมองถึงอนาคตดูมเลเวียทาน X อาจจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสงครามแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเทคโนโลยีทหารยุคใหม่ที่รวมเอา AI โดรน ระบบพลังงานสะอาดและระบบป้องกันขั้นสูงมาไว้ในยานพาหนะเดียวเป็นการสะท้อนถึงความสามารถของนักวิศวกรไทยที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปสู่มิติใหม่ของสงครามอัจชริยะทั้งหมดนี้คือความล้ำสมัยของด o มเลเวียทาน X2026 รถถังที่ไม่ได้มีดีแค่พลังทำลายล้างแต่ยังเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงที่เปลี่ยนรูปแบบการรบไปอย่างเิ้นเชิงถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโตอ l ลิ ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถถังและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำรุ่นถัดไปสวัสดีครับ